สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาพบกับ 7 ข้อดีของสุนัขพันธุ์คิงเชพเพิร์ดกัน สุนัขพันธุ์คิงเชพเพิร์ดเป็นสุนัขโดดเด่นครับเรื่องความแข็งแรง ความซื่อสัตย์และก็ความสามารถในการปกป้อง เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาจากการผสมผสานระหว่างเยอรมันเชพเพิร์ดและก็สายพันธุ์อื่นครับ เช่นชาโลเชพเพิร์ดแล้วก็ European Mountain Dog ครับ โดยลักษณะที่โดดเด่นคิงเชพเพิร์ดจึงกลายเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่คือ 7 ข้อดีของมัน 1. มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรง คิงเชพเพิร์ดเป็นสุนัขขนาดใหญ่ครับที่มีโครงสร้างร่างกายแข็งแรง และก็มีกล้ามเนื้อเยอะ ลักษณะเหล่านี้ทำให้พวกมันนั้นมีความสามารถในการปกป้องเจ้าของ และดูแลพื้นที่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ขนาดใหญ่ของพวกมันยังช่วยสร้างความมั่นใจในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยได้อีกด้วย 2. ฉลาดและก็ฝึกง่าย คิงเชพเพิร์ดมีระดับสติปัญญาสูง และก็ตอบสนองต่อการฝึกได้ดี พวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งต่างๆได้เร็วครับ และมีความตั้งใจที่จะทำให้เจ้าของนั้นพึงพอใจ ความสามารถในการฝึกฝนนี้ทำให้คิงเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับการทำงานหลายๆด้าน เช่น การเป็นสุนัขบริการหรือว่าสุนัขกู้ภัย 3. ซื่อสัตย์แล้วก็ปกป้อง คิงเชพเพิร์ดมีความซื่อสัตย์แล้วก็รักเจ้าของมาก พวกมันมีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้าของและก็ครอบครัว ซึ่งทำให้มันนั้นเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับการเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน นอกจากนี้ยังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับเด็กได้อีกด้วย 4. เข้ากับเด็กแล้วก็สัตว์อื่นได้ดี แม้จะมีขนาดใหญ่แต่คิงเชพเพิร์ดนั้นเป็นสุนัขที่มีอารมณ์ดี และก็สามารถปรับตัวเข้ากับครอบครัวได้ง่าย พวกมันมีความอดทนและก็อ่อนโยนครับเมื่ออยู่กับเด็ก และยังเข้ากับสัตว์เลี้ยงอื่นในบ้านได้ดี หากมีการฝึกฝนและก็เข้าสังคมตั้งแต่ยังเล็ก 5. สุขภาพดีและก็อายุยืน คิงเชพเพิร์ดมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีโอกาสเสี่ยงต่อโรคพันธุกรรมบางอย่างน้อยกว่าสายพันธุ์อื่น หากได้รับการดูแลที่ดี ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพ พวกมันสามารถมีอายุยืนยาว และก็มีชีวิตที่มีคุณภาพ คิงเชพเพิร์ดสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและก็สถานการณ์ต่างๆได้ดี พวกมันสามารถอาศัยอยู่ในบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวาง หรือแม้แต่ในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดได้ ความสามารถในการปรับตัวนี้ทำให้พวกมันเหมาะกับการเลี้ยงในหลายรูปแบบ 7. เป็นเพื่อนร่วมกิจกรรมที่ดี เนื่องจากคิงเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่ชอบออกกำลังกายและก็มีพลังงานเยอะ พวกมันจึงเป็นเพื่อนร่วมกิจกรรมกลางแจ้งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดินป่า การเล่นกีฬา พวกมันพร้อมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับเจ้าของเสมอครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สุนัขพันธุ์คิงเชพเพิร์ดเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสุนัขที่แข็งแรง ซื่อสัตย์และเข้ากับครอบครัวได้ดี หากคุณกำลังมองหาเพื่อนที่ดีพร้อมปกป้องและก็สร้างความสุขให้กับครอบครัวคิงเชพเพิร์ดอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 7 ข้อดีของสุนัขพันธุ์บัวโบกัน สุนัขพันธุ์บัวโบหรือที่รู้จักกันในชื่อ South African Boerboel ครับ กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทย พวกมันขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ความกล้าหาญและก็ความซื่อสัตย์ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาสุนัขเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางครับ สมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือว่าผู้พิทักษ์บ้าน แล้ว7ข้อดีของเขานั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. รักครอบครัวและก็เด็ก บัวโบมีนิสัยที่รักและก็ผูกพันกับครอบครัวครับพวกมันจะคอยอยู่เคียงข้าง ให้ความรัก ความอบอุ่น และความปลอดภัยแก่สมาชิกทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆครับ บัวโบนั้นอดทนต่อความซุกซน ร่าเริง และก็ชอบเล่นกับเด็ก กลายเป็นเพื่อนร่วมวัยที่สนิทสนมครับ สร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับทุกคนในบ้าน 2. ฉลาดและก็ฝึกง่าย บัวโบเป็นสุนัขที่ฉลาด เรียนรู้คำสั่งและกลเม็ดต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะมันสามารถฝึกให้ทำตามคำสั่งง่ายๆ เช่นการนั่ง การหมอบ การจับมือได้ครับ ไปจนถึงการฝึกทักษะที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นการช่วยเหลือผู้พิการ การค้นหาสิ่งของ หรือการเป็นสุนัขตำรวจครับ โดยความฉลาดและก็ความตั้งใจ โบโบสามารถฝึกฝนให้เป็นสุนัขที่เก่งและก็มีประโยชน์ได้ 3. กล้าหาญและก็เด็ดเดี่ยว โบโบมีสัญชาตญาณนักล่าครับ กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว แล้วก็รักษาความปลอดภัยได้ดี พวกมันจะคอยดูแลปกป้องบ้านและก็ครอบครัวจากภัยอันตราย โดยความแข็งแรง บึกบึน และก็ความตื่นตัว โบโบสามารถเอาชนะสัตว์นักล่าหรือว่าผู้บุกรุกได้ สร้างความอุ่นใจให้กับสมาชิกในบ้านครับ 4. แข็งแรงแล้วก็ทนทาน โบโบเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กระดูกและก็ข้อต่อที่ทนทาน พวกมันเหมาะกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งครับ ชอบเล่นน้ำ วิ่งเล่น และทำกิจกรรมต่างๆ โบโบสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนได้ดี เหมาะสำหรับการเลี้ยงในประเทศไทย 5. ดูแลรักษาง่าย โบโบมีขนที่สั้นครับ ผลัดขนน้อย อาบน้ำแปรงขนก็ไม่บ่อย ช่วยให้ประหยัดเวลาและไม่ต้องกังวลเรื่องขนร่วง เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลา หรือว่าผู้ที่แพ้ขนสัตว์ครับ 6. เงียบสงบ โบโบไม่ใช่สุนัขที่เห่าบ่อย เพราะมันจะเห่าเฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้น เช่นเมื่อรู้สึกถึงภัยคุกคาม หรือว่าต้องการสื่อสารกับเจ้าของครับ 7. อายุยืน โบโบมีอายุที่ยืนยาวครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 10-12 ปี โดยสุขภาพที่แข็งแรง ความทนทาน และก็การดูแลที่ดี โบโบจะสร้างความสุข และก็ความทรงจำดีๆให้กับครอบครัวของคุณไปอีกนานหลายปีเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์บัวโบ โบโบนั้นเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ ต้องการพื้นที่ในการอยู่อาศัย และก็การออกกำลังกายที่เพียงพอ เจ้าของควรมีเวลาพาพวกมันนั้นไปเดินเล่นนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะพาไปพบกับ 7 ข้อดีของสุนัขพันธุ์มาลินอยส์หรือว่ามาลินัวครับ ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ความกระตือรือร้น และก็ความทุ่มเท พวกมันเป็นสุนัขที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีชีวิต active และต้องการสุนัขที่สามารถทำงานร่วมกับพวกเขาได้ แล้วข้อดีของเขานั้นจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ฉลาดและก็ฝึกง่าย เบลเยี่ยมมาลินอยส์ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดครับ พอมาเรียนรู้คำสั่งและก็กลเม็ดต่างๆได้โคตรรวดเร็วเลย และกระตือรือร้นที่จะเอาใจเจ้าของ โดยความฉลาดนี้ พวกมันจึงสามารถฝึกฝนให้ทำงานต่างๆ เช่นการต้อนสัตว์ การค้นหา กู้ภัย การเป็นสุนัขตำรวจ หรือแม้แต่กระทั่งการเป็นสัตว์เลี้ยงบำบัดครับ 2. แข็งแรงและก็ทนทาน เบลเยี่ยมมาลินอยส์เป็นสุนัขที่มีรูปร่างแข็งแรงครับ กล้ามเนื้อแน่นและก็เต็มไปด้วยพลังงาน พวกมันต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำ เช่น การเดินเล่น การวิ่ง พวกมันยังทนทานต่อสภาพอากาศต่างๆ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีครับ 3. ซื่อสัตย์และก็จงรักภักดี เบลเยี่ยมมาลินอยส์ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของ พวกมันสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับครอบครัว และพร้อมที่จะปกป้องพวกเขาจากอันตรายครับ 4. กล้าหาญและก็มั่นใจ เบลเยี่ยมมาลินอยส์เป็นสุนัขที่กล้าหาญครับ มั่นใจและก็ไม่หวาดกลัว พวกมันมักถูกใช้ในงานรักษาความปลอดภัย การทหารแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายครับ เนื่องด้วยความกล้าหาญและก็ความมุ่งมั่นของมันนั่นเอง 5. กระตือรือร้นและก็ชอบเล่น เบลเยี่ยมมาลินอยส์เป็นสุนัขที่กระตือรือร้น ชอบเล่นและเต็มไปด้วยพลังงานครับ เพราะมันชอบที่จะได้วิ่งเล่น ว่ายน้ำหรือว่าเล่นเกมต่างๆกับเจ้าของ พวกมันยังชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ท้าทายตัวเองอยู่เสมอครับ 6. เหมาะสำหรับการฝึกอบรม โดยความฉลาด กระตือรือร้น และก็ทุ่มเท เบลเยี่ยมมาลินอยส์จึงเหมาะสำหรับการฝึกอบรมครับ พวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งและกลเม็ดต่างๆได้อย่างง่ายดาย และสามารถฝึกฝนให้ทำงานต่างๆได้หลากหลายครับ 7. สัตว์เลี้ยงในครอบครัวที่ดี เบลเยี่ยมมาลินอยส์สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัวที่ดี โดยเฉพาะครอบครัวที่มีความ active พวกมันรักเด็กและก็ชอบที่จะใช้เวลากับครอบครัว อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องฝึกฝน และเข้าสังคมกับพวกมันตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อให้พวกมันนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นสุนัขที่ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดีนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ แม้ว่าเบลเยี่ยมมาลินอยส์จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีสิ่งที่ควรพิจารณาก่อนเลี้ยงครับ เบลเยี่ยมมาลินอยส์นั้นต้องการการออกกำลังกาย การฝึกฝน และการกระตุ้นทางจิตใจเป็นจำนวนมาก หากคุณไม่สามารถให้สิ่งเหล่านี้แก่พวกมันได้ พวกมันอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การเห่า การขุดได้ครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ